กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมพลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถ ก็ขอปรึกษาก่อนนิดเดียวครับพอดีทุกคนอยู่บนห้องข้างบนนะครับท่านประธานครับ แล้วก็ผมก็เพิ่งวิ่งลงมาครับแล้วก็หลายๆคนก็
เข้าใจครับ ครับ
ผมนึกว่าอยู่ระดับที่2แต่ก็ไม่เป็นไรครับขึ้นสไลด์เลยครับผมพูดได้ครับ
สุพิศาลพักหน่อยหายเหนื่อยก็ได้นะครับครับพยานครับ
เพราะหลายๆท่านเนี่ยผมถามวิปแล้วก็ยังไม่มีใครส่งตารางที่จริงตารางเนี่ยต้องส่งขึ้นเข้าไปในไลน์กลุ่มแล้วจะรู้เลยว่าคิวเท่าไหร่เพราะผมนั่งห้องอนุแล้วก็นั่งห้องกมธ.ด้วย ก็เลยต้องวิ่งลงมา
พอดีกระทู้เสร็จเร็วครับวันนี้ครับ
ครับทราบครับผมฟังอยู่ครับก็เลยวิ่งลงมาก่อน
ครับ
ได้ครับท่านประธานครับในเรื่องของแผนปฏิรูปพอดีเอกสารผมก็วางไว้บนโต๊ะนั่นเหมือนกันขอกราบเรียนเลยครับว่าเรื่องนี้ ในเรื่องของการรับทราบรายงานความคืบหน้านะครับก็ประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของ270นะครับขอสไลด์ต่อไปครับในภาพของสไลด์เนี่ยสิ่งที่สำคัญในรายงานนะครับท่านประธานครับ กราบเรียนเลยว่าผมกราบขอบคุณท่านประธานอย่างยิ่งครับเพราะว่าในรายงานนี้ปรากฏชื่อท่านประธานอยู่ในนั้นนะครับโดยเฉพาะมติครม.เมื่อวันที่5พฤษภาคมที่เห็นชอบ ของการประชุมครั้งที่1นะครับทับ2562โดยขยายระยะเวลาในการปรับปรุงแผนปฏิรูปนี้นะครับที่มีคำว่าบิ๊กล็อกอยู่ในนั้นนะครับ และท่านได้แสดงความคิดเห็นนะครับ ของสภาในฐานะที่เป็นรองประธานสภานะครับ แล้วก็ ในเป็นรองคนที่หนึ่งในคณะปฏิรูปนะครับ ซึ่งท่านเสนอถูกใจผมมากเลยครับโดยเฉพาะข้อสุดท้ายครับท่านประธานครับมี3ข้อท่านประธานครับเรื่องการกำหนดนะครับตัวชี้วัดนะครับความเป็นประชาธิปไตยนะครับ ที่เป็นสากลแล้วก็2เรื่องของการปรับ คัดกิจกรรมนะครับในภารกิจต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องของส่วนราชการนะครับในหน่วยงานต่างๆนี่ให้เกิดไม่ให้เกิดความซับซ้อนครับท่านประธานในประเด็นของการปฏิรูปและก็ในเรื่องของการสร้างวัฒนธรรมการเมืองใหม่ และสิ่งสำคัญคือตรงนี้ครับข้อ3ครับท่านประธานครับ ท่านบอกให้จัดตั้งหน่วยงานใหม่นะครับให้มีการพัฒนาและยกระดับครับหน่วยงานคือสำนักงานงบประมาณของสภาเราเนี่ยครับผม PPO เนี่ยผมยืนยันเลยว่าควรจะขยับนะครับแล้วก็ควรจะปฏิรูปเลยครับโดยเฉพาะฝากไปทางรัฐบาลนะครับว่า ออกพรบมาเลยครับหรือพรกมาก่อนเลยก็ได้ครับว่าจะต้องยกครับยกขึ้นเป็นหน่วยงานที่ภายใต้การดูแลของท่านประธานรัฐสภาเองเพราะว่าขณะนี้สภาแห่งนี้กำลังจะเป็น Smart Parliament ครับนะเมื่อวานผมก็พูดค้างไว้ในนั้นครับว่า Smart Parliament คืออะไรบ้างผมเคยอภิปรายไว้ที่นี่แล้วว่าเราต้องยกระดับเทคโนโลยีและสารสนเทศของเราทั้งหมดเนี่ยให้เติบโตให้แข็งแรงและให้เข้าถึงครับท่านประธานครับเข้าถึงประชาชนให้เร็วที่สุดไม่ใช่เรารอให้ประชาชนเนี่ยมาหาเรานะครับ Smart Parliament เนี่ยมี มี business คือ parliamentary business เป็นหัวใจสำคัญครับที่จะขายสินค้าคือกฎหมายที่พวกเราอยู่ที่นี่ครับท่านประธานที่ออกกันทุกวันนี้ครับที่พิจารณาประชาชนสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีพวกนี้ได้ขอสไลด์ต่อไปนะครับ ผมสนับสนุนครับท่านประธานครับเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเป็นเรื่องที่เราต้องยกระดับหน่วยงานนะครับอย่าปล่อยให้สำนักงบประมาณ ของกระทรวงการคลังทำแต่เพียงผู้เดียวไม่ไหวแล้วครับ เราใหญ่ขึ้นแล้วครับเรามีปริมาณขึ้นแล้วแต่ผมจะพิจารณาอภิปรายใน3ด้านครับด้านคือการบริหารราชการแผ่นดินการด้านกฎหมายและด้านกระบวนการยุติธรรมขอสไลด์ต่อไปครับ ในด้านกระบวนการด้านการบริหารแผ่นดินเนี่ยครับท่านประธานครับจะเห็นว่าที่สิ่งที่ ในการบริหารราชการแผ่นดินคือ Single Number นะครับที่ใช้ใน 11 จังหวัดนะครับของ คือ Emergency Call นะครับที่เรียกว่า National Single Emergency Number ครับที่ไปยืมเงินนะครับท่านประธานครับแล้วก็ 7,000 กว่าล้านจากกสทช.ครับแล้วก็นี้กำลังอยู่ในช่วงของอะไรครับท่านประธานครับ ประมูล TOR เรื่องที่ปรึกษาปรากฏว่ามีข่าวว่าท่านประธานในที่ปรึกษามีเขาเรียกมีกลิ่นเหม็นๆครับท่านประธานฝากไว้ด้วยครับว่าใน 11 หน่วยที่กำลังบริหารใหม่เนี่ยที่สตช.เอาเข้าไปเนี่ยผมอยากให้เห็นว่าการบริหารในเรื่องของดิจิทัลเนี่ยควรจะมองเน้นของเรื่องอะไรครับการทำ exponential ครับแต่ถ้าท่านทำเป็น linear เนี่ย unit เนี่ยไม่เกิดประโยชน์ครับเอาเงินไปทำเป็น linear แล้วไม่เกิดประโยชน์การทำเป็น exponential ครับคือการระเบิดครับมันเป็นการโครงการที่เรียกว่า exponential project ผมเห็นด้วยครับถ้าท่านบิดออกไปเนี่ย มันจะทำให้ทุก 191 ที่อยู่ในทุกจังหวัดที่เป็นตัวแทนของภาคเนี่ยฮะต้องระเบิดออกไปนะครับงั้นภายใต้โปรเจกต์ของ 191 เนี่ยครับเบอร์เดียว ครองประเทศไทยเนี่ยครับจะต้องบิดออกไปแล้วเนี่ยมันต้องระเบิดลงไปถึงรากหญ้าคือประชาชนที่ได้รับสามารถใช้โทรศัพท์เบอร์เดียวหมายเลขเดียวนะครับเข้าสู่ระบบโทรก็ได้ใช้โทรศัพท์มือถือก็ได้ใช้แพลตฟอร์มอื่นก็ได้ที่มันสามารถเป็น191เข้าถึงระบบการแจ้งเหตุ และสามารถ record เก็บ latitude longitude มีเก็บทำ hotspot ของคดีอาชญากรรมเกิดขึ้นได้ดีครับอันนี้ดีครับขอต่อไปครับอันนี้อันเดียวผมเหลืออีก2อัน ครับแผนต่อไปครับ ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตขณะนี้ที่ผมพูดตะกี้ครับมันเป็นศตวรรษแห่งอินเทอร์เน็ตครับไม่งั้นสิ่งที่ผมเติมอีกอันจาก exponential ก็คือการบริหารจัดการแบบ Agile Organization ครับท่านประธานครับสภาเราก็เป็นเทคโนโลยีครับสถานีตำรวจทุกสถานีตำรวจศูนย์บริการเกี่ยวกับเทคโนโลยีทั้งหมดต้องเป็น Agile ครับคือการบริหารจัดการแบบฉับพลันนะครับถ้าไปดูภาคธุรกิจเนี่ยเขาไปไกลครับ Google ก็ใช้ นะครับ ประเทศไทยแบงก์ใหญ่ๆก็ใช้ครับในหน่วยงานใหญ่ๆหัวเว่ยกำลังเข้ามาก็ใช้ Agile Organization ครับเราจะมี Agile Leader มีอะไรพวกนี้แต่สิ่งสำคัญครับในงานตำรวจต้องใช้ Community Policing ครับ การเข้าไปรับฟัง ประชาชนครับการเข้าถึงประชาชนให้มากงั้น191นั้นจะต้องเข้าถึงประชาชนครับให้แตะ50ล้านบิดทีเดียวครับจาก191วันเดียวหมายเลขเดียวฉุกเฉินเนี่ยบิดลงถึงประชาชนให้เร็วที่สุดครับขอสไลด์ต่อไปครับ ในประเด็นของกฎหมายเนี่ยมีอันเดียวครับพระราชบัญญัติเข้าชื่อก็กราบเรียนครับเมื่อวานผ่านไปแล้วผมก็บอกว่าถึงว่าทันสมัยครับแต่ก็ผ่านรัฐสภาใหญ่ไปแล้วขอเลยไปแล้วครับ Smart Parliament ผมพูดไปแล้วครับเพื่อให้สอดคล้องกับมาตราที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้คือ133วงเล็บ3กับ256วงเล็บ1และก็258ครับผ่านไปแล้วครับอันนี้ผมพูดไปแล้วครับเมื่อวานนะครับตอนนี้ในสำคัญคือเรื่องกฤษฎีกาครับพรบหลักเกณฑ์เนี่ยครับมันมีการประเมินในหมวดการติดตามประเมินตรวจสอบและติดตามประเมินผลงั้นในข้อบัญญัติเนี่ยควรจะให้ความสนใจนะครับเรื่องของการแก้กฎหมายครับคณะกรรมการเลขากฤษฎีกาบอกเลยครับว่าสิ้นปีนี้จะต้อง ให้หน่วยที่รับผิดชอบการแก้กฎหมายหรือปรับปรุงกฎหมายพรกฉุกเฉินต้องถูกแก้ครับเพราะมัน2ปีแล้วครับมันมากกว่า2ปีแล้วมากกว่า5ปีด้วยงั้นต้องสรุปผลสัมฤทธิ์ออกมาครับขอสไลด์ต่อไปครับท่านประธานครับ มาตรา12 22เห็นไหมครับว่าเรื่องของการที่มีผลกระทบในพรบ หลักเกณฑ์ครับบอกว่าถ้าผลกระทบนั้นเกิดขึ้นเป็นผลร้ายนะครับเป็นผลร้าย มี กับผู้อื่นแก่ผู้ที่ปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติเนี่ยก็ตามเนี่ยครับมันเป็นสภาพที่สังคมปัจจุบันไทยเนี่ยฮะโดยจำนวนมากแล้วเนี่ยนะครับโดยเฉพาะการบังคับใช้กฎหมายในพรบฉุกเฉินเนี่ยถูกโดยเฉพาะมาตรา9ครับท่านประธานครับต้องประเมินผลสัมฤทธิ์จากประชาชนและรับฟังอย่างจริงจังครับสไลด์ต่อไปครับ ในกระบวนการยุติธรรมครับท่านประเด็นสุดท้ายครับ ในเรื่องของ ระเบียบนะครับที่ว่าด้วย นะครับ การเปิดศาลนะครับของศาลท่านประธานศาลฎีกาที่ให้มาเนี่ยครับ ท่าน อภิปรายไปแล้วครับในเรื่องของการเข้าถึงความยุติธรรมในเรื่องของกระบวนการปล่อยตัวชั่วคราวขอสไลด์ต่อไปครับ ต้นทางครับ ขณะนี้มีแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Co App ของ สำนักงาน ยุติธรรมนะครับเป็น Court of Justice Application ซึ่งเป็นปลายทางครับผมยังบอกว่าเป็นปลายทาง งั้นต้นทางของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยต้องบิดให้ถึงตัวภาคประชาชนครับโคแอปเนี่ยควรจะลงมาถึงรากของประชาชนให้มากที่สุดและเน้นให้ประชาชนเข้าถึงการปล่อยตัวชั่วคราวนะฮะในเรื่องของผมเคยพูดไว้ใน เวทีแห่งนี้หรือใน วาระนี้เหมือนกันเมื่อ 2-3 ครั้งที่ผ่านมาเรื่องของการทำ Just Tech นะครับอันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่อาจอยู่ในใต้ Just Tech นะครับถ้าคิดถึง Just Tech คือร่มใหญ่ๆที่จะคลุมนะครับคลุมได้ครับกราบเรียนท่านประธานมีแค่นี้ครับเพราะว่าเกินเวลามานิดเดียวครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับ